วันนี้ดูข่าวนะฮะที่มีเด็กอายุ 19 นะครับผู้หญิงนะฮะแล้วก็ยายให้ไป ขายบริการขายตัวนะครับเพื่อ สร้างความกตัญญูให้กับตนเองนะครับมันถามว่าผิดหรือเปล่านะครับเราฟังปกติเราอาจจะโอเคมันก็ผิดเห็นอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าคำว่ากตัญญูนะครับ บางคนหาจุดหลักนะครับหาหลักที่จะยึดว่าแบบไหนคือกตัญญูแบบไหนเลยความกตัญญูอะไรแบบนี้นะครับมันก็มีกฎนะฮะ ว่าเราต้องดูนะครับ ก็เรียกว่าศีลห้านะหรือว่าผิดศีลไหมนะครับในสิ่งที่เราจะกตัญญูนะฮะเอาตัวนี้เป็นตัววัดก่อนอย่างแรกเลยนะคิดอะไรไม่ออกนะครับว่าข้อแรกเลยนะฮะเราต้องไป ขโมยนะหรือว่าจะต้องไปหลอกลวงใครหรือเปล่านะครับถ้าต้องหลอกลวงใครเพื่อ จะได้เงินทองมาให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคุณพ่อแม่จะได้มีความสุขหรือว่าอยู่รอดได้หรือท่านจะได้สร้างบ้านสร้างเรือนอะไรได้อันนี้ผิดเต็มๆเลยถูกไหมครับนึกออกละ2นะครับมันต้องไปเข่นฆ่าอะไรใครไหมนะฮะหรือรังแกใครหรือเปล่าหรือไปทำร้ายไปเบียดเบียนใครหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะเอาเงินเอาผลประโยชน์อะไรก็ตามนะครับมาให้ คุณพ่อคุณแม่นะครับปู่ย่าตายายให้ท่านได้มีกินมีใช้สบายอันนี้ก็ไม่ถูกถูกไหมฮะหรือว่าไปทำอะไรเห็นไหมสังเกตนะฮะว่าถ้าเรามันผิดศีลนะครับผิดศีลผิดธรรมนะฮะผิดกฎหมายหรือว่าเบียดเบียนนะฮะเบียดเบียน คนอื่นหรือเปล่านะครับไปเบียดเบียนคนอื่นเพื่อที่จะได้ทรัพย์สินมาให้กับบุพการีไอ้นี่ก็ไม่ถูกอีกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาว่ากตัญญูมันก็จะมีขีดหรือว่ามีเส้นนะครับของธรรมะของ ศีลนะครับกำกับ ซึ่งมันสูงกว่านะครับในมันจะเป็นตัววัดได้ชัดเจนกว่าจะไม่เรียกว่าสูงกว่านะครับเรียกว่าเป็นตัวสแกนนะครับว่าอะไรควรทำไม่ควรทำที่ชัดเจนกว่านะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีหลากหลายร้อยวิธีนะที่จะ แสดงความกตัญญูนะฮะมันไม่จำเป็นว่าต้องบีบให้เราทำในสิ่งที่ผิดกฎผิดศีลผิดธรรมนะฮะเพื่อที่จะ กตัญญูแบบนี้ไม่จำเป็นนะครับเราเอาจุดนี้เป็นหลักนะครับดังนั้นจากนี้ไปถ้าใครที่ บางทีต้อง ยอมรับจริงๆนะว่าบางบ้านนะครับอาจจะมีบุพการีนะครับแต่ละบ้านแตกต่างกันนะบุพการีบางบ้านเนี่ยให้ลูกหลานนะครับไปทำในสิ่งที่ไม่ควรนะครับเมื่อสักอย่างเมื่อวันนี้ข่าวก็เนี่ยครับคุณยายให้ หลานไป ขายบริการนะครับเพื่อเอาเงินมาแสดงความกตัญญูนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับหรือว่าถ้ายุคปัจจุบันนะครับบางทีก็จะมีคำของบุพการีนะครับบางบ้านนะ ที่บอกว่าถ้าไม่ทำงี้ให้ฉัน หรือว่าเงินเดือนเธอต้องเอามาให้ฉันทั้งหมดเลยเดี๋ยวฉันจะจัดการเองถ้าไม่ให้เธออกตัญญูหรือเธอไม่ดูแลฉัน เธอยังไงก็ต้อง ทุกอย่างมันต้องให้ฉันดูแลหรือว่ามีทรัพย์สินอะไรต้องมาให้ฉันก่อนเป็นระดับหนึ่งถ้าเธอไม่ทำเธออกตัญญู บางทีลูกหลานฟังก็เครียดถูกไหมฮะแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากอกตัญญูเนาะและใครก็อยากจะทำอะไรให้เต็มที่อยู่แล้วแต่ว่าบางครั้งมันคือการเบียดเบียนตนเองเหมือนกันนะถ้าสมมติว่าแสดงความกตัญญูโอเคได้ครับแต่มันต้องมี เขาเรียกว่าทางสายกลางถูกไหมครับมันไม่ตึงและไม่หย่อนไง ถ้าเราลำบากที่สุดแล้วเราอยู่ไม่ได้ แล้วบางคนมีลูกมีสามีนะครับของแยกครอบครัวไปแต่ก็ต้องดูแลบุพการีอันนี้โอเคถูกต้องดีแล้วล่ะแต่บางครั้งนะฮะมันก็จะมีบางบ้านที่ บุพการีบอกว่าเธอต้องเอาทรัพย์สินของเธอทั้งหมดเลยนะมาให้ฉันนะเธออย่าให้ฉันลำบากนะครอบครัวเธอจะยังไงก็ไม่รู้แหละค่อยว่ากันแต่ว่าอย่าให้ฉันลำบากนะไม่งั้นเธออกตัญญูไอ้รูปแบบนี้เราก็ต้องเรียนให้ทราบนะครับว่ามันก็ตึงไปมันไม่ได้อยู่ทางสายกลางนะครับมันตึงมันไม่หย่อนด้วยแล้วมันก็ตึงแบบแรงมากๆด้วยก็กลายเป็นว่าเบียดเบียนคนที่หรือลูกหลานที่จะแสดงความกตัญญูนะครับเบียดเบียนร่างกายเบียดเบียนจิตใจเบียดเบียนทรัพย์สินเบียดเบียนบางทีมันก็เบียดเบียนครอบครัวของตนเองอีกนะฮะฉะนั้นเราก็ต้อง มีปริมาณของความกตัญญูคือทางสายกลางนะฮะเราจะดูว่ากลางคือแค่ไหนกลางคือเท่าไหร่บางทีมันก็วัดยากเนาะว่ากลางคือ จะหลักร้อยหลักหมื่นหลักพันหลักแสนอะไรเงี้ยนะฮะเราก็ดูว่าเราไม่ลำบากมากเกินนักนะครับแล้วก็มีบางส่วนที่นำไปแสดงความกตัญญูคือให้คุณพ่อคุณแม่หรือปู่ย่าตายายนะครับอยู่ได้นะครับ ในระดับที่ท่านไม่เดือดร้อนในเรื่องของปัจจัย4นะครับในการกินในการที่อยู่อาศัยในการถ้าป่วยไข้ไม่สบายนะครับนี่คือการดูแลนะฮะปัจจัย4หายงหายาอะไรได้นี่คือปัจจัย4เป็นหลักบางทีเราก็ดูใช้จุดนี้เป็นตัววัดเหมือนกันว่าปริมาณไหนนะครับที่เราไม่เดือดร้อนด้วยแล้วก็ท่านก็ได้อยู่กินหรือว่ามีเงินนะครับเงินทองใช้ในระดับ ที่2บ้านมันไม่ ตึงไม่หย่อนคือไม่เทไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับเป็นม้าหก นะฮะกระดาน6นะที่มันสูงเกินหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งโหลดแบก overload หนักเกินไปพวกนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้น1ดูทางสายกลาง2ต่างคนต่างแต่ละบ้านนะครับก็ต้อง balance กันนะครับแล้วก็ต้องไม่ผิดศีลนะครับแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายนะฮะบางบ้านมีนะสมัยก่อนนะฮะข่าวมีเลยว่าพ่อหรือว่าแม่นะให้ลูกไปขโมยของนะครับมาเพื่อว่าไม่มีกินมีใช้แล้วเพื่อที่จะให้พ่อแม่มีกินมีใช้นะครับมีข้าวแต่ละมื้อน้องก็ต้องเรียนเพราะฉะนั้นเธอไป ลักเล็กขโมยน้อยเข้ามานะครับไม่ถือไม่ทำเธออกตัญญูอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยเราก็ฟังแล้วเราก็บางคนแยกไม่ออกจริงๆนะว่าคำไหนคืออกตัญญูหรือว่ากตัญญูนะครับดังนั้นก็นำนะฮะหลักเกณฑ์ที่ผมบอกเหล่านี้ลองไปใช้ดูนะครับแต่ถ้าใครที่นึกอะไรไม่ออกก็ ลองนะฮะปรึกษาคนใกล้ชิดที่เรา รู้สึกศรัทธาหรือว่ารักหรือว่าผูกพันหรือผู้ใหญ่ที่เรา ผูกพันแบบมาเรียกว่าปรึกษาได้นะฮะหรือไม่ก็มาเขียนมาคุยอะไรก็ได้นะใน เนี่ยนะครับวันนี้คงจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ